มีอะไรหรือท่านหมื่นหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
พอดีข้ามีเรื่องสำคัญจะมาปรึกษาขอรับ
มีอะไรหรือท่าน
พอดีข้าอยากจะได้รถกระบะสักหนึ่งคันขอรับ ท่านพอจะมีที่ปรึกษาไหมครับ
อ๋อท่านหมื่นสอง
ครับ
ได้ข่าวว่าท่านพอรู้จักอเจ้า
ครับ
ไหนท่านลองตามไปตามให้ข้าทีซิ
ได้ครับผม
แล้วท่านหมื่นหนึ่งจะออกรถรุ่นอะไรล่ะ
พอดีข้าอยากได้ขอรับ
อืม ดีเลย เอาไว้ทุกข้าวทุกเกวียนได้หลายเกวียนอยู่นะท่าน
ขอรับกับผมกับผมจึงร้อนใจรีบมาหาท่านเจ้าพระยาขอรับ
อ่า จะละ
เจ้าพญาขอรับ นายอเจ้ามาแล้วครับผม
ท่านเจ้าพระยามีเหตุอันใดให้หม่อมข้ารับใช้หรือเจ้าคะ
ได้ข่าวว่าอเจ้ามีร้านรถสวยๆและดีแนะนำไหนท่านลองว่ามาสิ
ข้าทำงานอยู่ที่ร้านสราวุธลิสซิ่ง
แล้วร้านของเจ้ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างหรือ
โปรโมชั่นทางร้านสราวุธลิสซิ่งของเรานะเจ้าคะไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 10,000ถึง30,000 บาท หรือท่านที่ 11,000นะคะ จะเลือกเป็นโปรแม็กใหม่ยางใหม่ก็ได้เจ้าค่ะ
ครับ
หรืออีกโปรหนึ่งนะคะเป็นโปรขับฟรี
อืม
90 วันเจ้าค่ะ
อืม ท่านหมื่นสองแล้วท่านล่ะ
ถ้ากระผมจะออกรถ ผมต้องติดต่อที่ไหนขอรับ
อืม
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0882157049 นะเจ้าคะ และถ้าท่านหมื่นสองออกรถวันนี้สามารถผ่อนค่างวดอีกทีได้ปีหน้าเลยเจ้าค่ะ
รถสวยรถดีคัดคุณภาพต้องสลาวุธเลสซิ่งเท่านั้น
พะยะค่ะ